กราบทักทายสวัสดีครับสบายดีเด้อสู่ผู้สู่คน พี่น้องสู่ผู้สู่คนทั้ง เอฟ ซี ฝั่งลาวและ เอฟ ซี ฝั่งไทยเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้บ่าวไก่อยู่บนถนนหมายเลขสามศูนย์สองพี่น้องเอ๋ยจุดหมายปลายทางมื้อนี้มุ่งหน้าไปสู่แถวไทรน้อยนนทบุรีเด้อพี่น้องเด้อบ่าวไก่สิมารีวิวถนนนี้ให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะว้าวโธ่พี่น้องเอ๋ยนี่คือทางรถไฟฟ้าบางกะซ้อ โอ้อยู่บนถนนหมายเลขสามศูนย์สองพี่น้องเอ๋ยถนนเส้นนี้อ่า หลักๆแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็มีอยู่ประมาณสามเลน หรือหกเลนบ่บวกข้างนอกเด้อครับพี่น้องข้างนอกนี่ฝั่งละสองเลนก็เป็นแปด สิบเลนพี่น้องเอ้ยว้าวอยู่ข้างบนนี่พี่น้อง อยู่ข้างบนนี่คือ ทางรถไฟฟ้า บี ที เอส จักเป็นสายสีใดเนาะพี่น้องเอ้ยบ่าวไก่กะบ่ฮู้คือกันเนาะพี่น้องเนาะบ่าวไก่สิมุ่งหน้าไปทาง อ่าบางบัวทอง หรือถนนกาญจนาภิเษก อ่าซ้ายมือจะเป็นท่าน้ำนนท์สะพานกลับรถเพิ่นว่า ว้าวพี่น้องเอ้ยบอกเลยว่าถนนเส้นนี้ปูคอนกรีตอย่างดีเลยพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยบ่าวไก่เห็นแล้วอ่อนซ่อนหลายอ่อนซ่อนหลายพี่น้องอยากกะอยากให้พี่น้องได้เบิ่งได้เห็นนำบ่าวไก่เนาะพี่น้องเนาะนี่คือถนนหมายเลขสามศูนย์สองพี่น้องนี่คือ สถานีรถไฟ สถานีรถไฟฟ้าเด้อพี่น้องเด้อ นี่คือแยกหยังเนาะครับแยกนนทบุรีโอ้ เบิ่งพี่น้องเอ้ยเพิ่นสร้างไว้อย่างยิ่งใหญ่อลังการนี้พี่น้องข้างบนตัดกันก็สิเป็นสะพานข้ามแยกเด้อพี่น้องเด้อ ว้าวพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยสุดยอดอลังการงานสร้างอีหลีพี่น้อง ถนนนี่ยอมรับเลยว่าปูคอนกรีตอย่างดีเด้อพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยตรงหน้าบ่ไกลสิเป็นท่าน้ำนนท์สนามบินน้ำบางบัวทองกาญจนาภิเษกพี่น้องเอ้ย ว้าวนี่พี่น้องนี่คือสะพานกลับรถเด้อพี่น้องเด้อตรงหน้าบ่ไกลนี่ โอ้ นี่พี่น้อง นี่คือสะพานกลับรถพี่น้องนี่คืออยู่บนถนนหมายเลขสามศูนย์สองพี่น้องเอ้ยบ่ไกลมุ่งหน้ามาจาก มาจากอ่า หาดไทยราชเนาะพี่น้องเนาะเพื่อจะไปจุดหมายปลายทาง อยู่แถวไส้ไส้ไส้น้อยพี่น้อง <laughs> จักบ่ถือบ่ผิดพี่น้องเอ้ยถ้าบ่ฝึกบ่ผิดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อนี่คือตรงไปเป็นจะเป็นบางบัวทองบ่ โทษพี่น้องอ่ะเอามาคอมเมนต์มาอ่าตรงหน้าบ่ไกลนี่ข้างบนทั้งหัวนี่จะเป็น อ่าสสถานีรถไฟฟ้าเพิ่นสร้างข้ามแม่น้ำนนท์เด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยพี่น้องเอ้ยนี่ นี่มีคอนโดโอ้ บ่าวลาวเห็นแล้วสะออนแห้งพี่น้องเอ้ยสะออนตาสะออนใจแห้งอีหลีพี่น้องเอ้ย ว้าวนี่เพิ่นสร้างทางรถไฟฟ้าข้ามแม่น้ำได้เด้อพี่น้องเด้อ โอ้โห นี่สุดยอดอลังการพี่น้องเอ้ย สุดยอดอลังการงานสร้างอีหลีพี่น้องนี่แหละคือประเทศไทยครับมีที่นี่ที่เดียวคือประเทศไทย ว้าวพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย บอกเลยเลยว่าสุดยอดอลังการงานสร้างอันนี้พี่น้อง นี่พี่น้อง ทั้งหน้าทั้งซ้ายมือบ่ไกลสิเป็น แม่น้ำนนท์เนาะพี่น้องเนาะว้าวนี่พี่น้องเพิ่นสร้างสถานีรถไฟฟ้าข้ามอันนี้ก็เป็นสะพานข้ามหรือว่าให้รถ หรือว่าให้รถให้รถนี่แล่นข้ามพี่น้องนี่ทางนี้ก็สิเป็น อ่าสถานีรถไฟฟ้าข้างล่างสิเป็นแม่น้ำเนาะพี่น้องเนาะ โอ้โห เพิ่นก็สร้างคอนโดไว้ติดแม่น้ำ ป๊าดโตพี่น้องเอ้ย คอนโดสูงสูงเลยพี่น้องเอ้ย นี่คือ อ่าจะมุ่งหน้าไปอยู่ไปที่อ่า อ่านนทบุรีเนาะพี่น้องเนาะหรือแถวแถวแถวไทรน้อยเนาะพี่น้องเนาะ ว้าวบอกเลยว่าถนนหนทาง เพิ่นสร้างไว้อย่างยิ่งใหญ่อลังการที่พี่น้องเอ้ยนี่พี่น้อง โอ้โห ถนนจะออกอ่า ออกเกือบอ่าแถวแถวกรุงเทพรอบนอกเลยแม่นบ่เนาะพี่น้องเอ้ยแถวแถวนอกๆเนาะพี่น้องเนาะ โอ้โห เพิ่นก็ยังสร้างไว้อย่างยิ่งใหญ่อลังการเลยพี่น้องนี่ ว้าวบ่ไกลขับตรงไปเรื่อยๆเนาะบ่ไกลเนาะโอ้โห พี่น้อง นี่ อ่า ไซม้าเนาะบุ้ยพี่น้องสถานีรถไฟไซม้าเพิ่นว่าเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยบ่ไกลก็จักอ่านถูกอ่านผิดบ่ไกลจะตรงไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะตรงไปทางบางบัวทองพุ่นน่ะพี่น้องแถวอ่าไซม้าท่าอิฐ บางบางใหญ่บางบัวทองบ่ไกลตรงไปทางบางใหญ่บางบัวทองเด้อพี่น้องเด้อถ้าผู้ใดสิออกท่าอิฐก็ชิดซ้ายออกได้พี่น้องแต่บ่ไกลจะตรงไปว้าวนี่แหละพี่น้องเอ้ยบ่ไกลอ่อนซ้อนแฮง มีสองเส้นทางเด้อพี่น้องเอ้ย อ่าสถานีรถไฟฟ้าเพิ่นแยกออก นี่พี่น้อง อุ้ยพี่น้องเอ้ย สว่าอ่อนซ้อนหลายแท้เด้บ่กล่าวอ่อนซ้อนหลายอ่อนซ้อนหลายเด้พี่น้องเอ้ยนี่คือถนนหมายเลขสามศูนย์สองเด้อครับจากกรุงเทพมุ่งหน้าไปนนทบุรีพี่น้องเอ้ยแถวแถวแถวไซน้อยพี่น้องมื้อนี้บ่ไกลไป เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแถวนู่นแถวพุ่นเนาะ ก็เลยเก็บภาพบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้อง นำกันเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยนี่บ่ไกลสะออนแห้งพี่น้องเอ้ยสะออนเพิ่นสร้าง ถนนหนทางแล้วก็สร้าง ทางรถไฟฟ้าทางรถไฟฟ้านี่เพิ่นสิสร้างอยู่เกาะกลางถนนเนาะพี่น้องเนาะเพื่อประสัดกระชับพื้นที่หรือว่าประหยัดพื้นที่แล้วก็สิบ่ทางบ่สร้างลุกล้ำอ่าบ้านเรือนประชาชนเพิ่นว่า บางรักน้อยท่าอิฐสถานีบางรักน้อยท่าอิฐพี่น้องว้าวไปไปรับชมนำบ่ไกลเลยพี่น้องโอ้โธ่พี่น้องเอ้ยนี่พี่น้อง หลายแยกหลายตอนพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย สุดยอดบ่พี่น้องมีหนึ่ง สอง สามชั้นพี่น้องเอ้ยชั้นชั้นที่สามเป็นชั้นของอ่าทางรถไฟฟ้านี่ ยังมีรถแล่นผ่านด้วยพี่น้องชั้นนี่พี่น้องโอ้โห สุดยอดดีพี่น้องเอ้ย โอ้โหสมัยยิ่งใหญ่อลังการเลยเด้พี่น้องเอ้ยบ่าวลาวเห็นแล้วตื่นตาตื่นใจนี่เด้อพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยนี่คือประเทศไทยเด้อพี่น้องขนอนอยู่ออกนอกๆโซนเมืองแล้วพี่น้องก็ยังพัฒนา สุดยอดเด้อพี่น้องถนนเส้นนี้ อ่าสุดยอดมากเลยครับอีกสามกิโลเมตรบ่าวไก่จะออกไป อ่า รัตนาธิเบศรเพิ่นว่าอีกสามกิโลหรือเกือบสี่กิโลเมตรเนาะบ่าวไก่สิออกไปสู่รัฐถนนรัตนาธิเบศรแม่นบ่เนาะพี่น้องเอ้ยบ่ไก่เอ่ยผิดเอ่ยถูกจะได้ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อบ่ไก่กะบ่ฮู้ข้อมูลเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าขับรถอ่าเป็นคนต่างดาอ่าเป็นคนลาวหรือว่าเป็นแรงงานต่างลาวแรงงานต่างชาติมาขับรถเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน อันนี้คือรถ รถสำหรับไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะพี่น้องเนาะบ่แม่นรถรับจ้างเด้อพี่น้องเด้อใช้ สำหรับอ่าหน้าที่การงานเพิ่นให้ขับเนาะพี่น้องเนาะเฒ่าแก่เพิ่นใจดีเพิ่นให้ขับเนาะพี่น้อง โอ้โห นี่บางกรวยบางบัวทองออกซ้ายเด้อพี่น้องบ่ไกลจะตรงไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อตรงไปเรื่อยๆว้าว สุดยอดพี่น้องพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยนี่ออกมาจากกรุงเทพนี่หลายกิโลเด้อพี่น้องเอ้ยยังเจริญขนาดนี้เด้อพี่น้องเอ้ยนี่คือว่าถนนต่างจังหวัดก็ว่าได้หรือว่ากรุงเทพ รอบนอกเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยบ่ไกลอ่อนซ่อนหลายอ่อนซ่อนหลายพี่น้องเอ้ย โอ้โห อันนี้คือสถานีหยังเนาะพี่น้อง สถานีบางพูสถานีบางพูเด้อพี่น้องเด้ออุ้ยพี่น้องเอ้ย โอ้โห นี่ครับบ่ไกลคือข้ามสะพานอ่าสะพานข้ามแยกพี่น้องข้างบนนี่สิเป็น อ่าสถานีรถไฟฟ้าพี่น้องจักสายสีหยังเนาะสายสีอิหยังนี่ เอ่อสายสีม่วงบ่เนาะบ่ไกลอ่านถูกอ่านผิดขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อบ่ไกลเห็นสีนี่ก็คือว่า สายสีม่วงเนาะพี่น้องเนาะ โอ้โห พุ่นยาวสุดสายตาบ่าวไก่เด้อพี่น้องเอ้ยถนนนี่ก็ปูคอนกรีตเด้อพี่น้องเด้อถนนนี่ปูคอนกรีต หนึ่ง หนึ่งสองสามสามเลนพี่น้องบวกข้างนอกสอง บวกข้างนอกข้างขวาสองเป็นสิบเลนเด้อพี่น้องเด้อ อู้ย สะออนเด้พี่น้องเอ้ยสะออนเด้สะออนนำคนไทยทั้งประเทศเนาะพี่น้องเนาะที่มีถนนหนทางสะดวกสบายบ่ว่าจะเป็นทางน้ำบ่ว่าจะเป็นทาง อ่าทางบกหรือว่าทางรถไฟฟ้า โอ้โห อย่างสะดวกสบายเด้อพี่น้องเอ้ยเอ้าบ่ไกลสิครับรถต่อไปอีกพี่น้องเอ้ยตรงไปอีกไปเรื่อยๆเพื่อสิฮอดจุดหมายปลายทางยังอีกประมาณสิบหกกิโลเมตรเนาะพี่น้องเนาะบ่ไกลสิฮอดจุดหมายปลายทางเอาตุ้ย ว้าวจุดนี้พี่น้องจุดนี้ อีกจุดเด่นอีกจุดหนึ่งเพิ่นกำลังก่อสร้างเด้อพี่น้องจุดนี้ เพิ่นก่อสร้างยังบ่ทันสำเร็จอยู่ทางนี้พี่น้องนี่ เพิ่นยังมีการเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหรือว่ายังมีการก่อสร้างอยู่พี่น้องสมมุติอ่าเส้นนี้เนาะพี่น้องเนาะ โอ้นี่เพิ่นเฮ็ดตัดต่อไปทางไหนเนาะพี่น้องอู้ พี่น้องเอ้ย ป๊าดโต นี่เพิ่นเฮ็ดตัดต่อไปทางไหนเนาะพี่น้องเนาะ นี่นี่นี่เพิ่นยังมีเหตุการณ์เพิ่นมีการก่อสร้างอยู่พี่น้อง ว้าวนี่แถวนี้แถวนี้ยังมีการก่อสร้างอยู่นี่นี่ทางยังทางยังก่อสร้างอยู่พี่น้องทางนี้ นี่ทางนี้เพิ่นยังเฮ็ดสุดยอดบ่พี่น้องสุดยอดบ่ โอ้โหนี่พี่น้อง นี่เพิ่นขึ้นสิเพิ่นสิขึ้นคานหรือว่าเพิ่นสิต่อไปเนาะพี่น้องเนาะคานเหล็กของเพิ่นนี่ เพิ่นสิต่อไปอีกพี่น้องเอ้ย โอ้โห พุ่นพุ่นพุ่นทางพุ่นพี่น้อง อุ้ยบ่ไกลสมาสะออนแท้เด้พี่น้องเอ้ย นี่ ถ้าเพิ่นก็ยังเฮ็ดงานอยู่เด้อพี่น้องเด้อยังบ่ทันได้สำเร็จเทื่อทางนี้ จักเป็นต่อออกไปถนนหยังเนาะพี่น้องเนาะบ่ไกลก็บ่ฮู้จักเนาะพี่น้องเนาะ โอ้โห สุดยอดนี่พี่น้องเอ้ยนี่ นี่พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย โอ้โห ว้าว อ๋อบ่ไกลคือสะออนแห้งแท้เด้พี่น้องเอ้ยเอาบ่ไกลครับต่อไปเนาะพี่น้องเนาะมุ่งหน้าไปสู่บางบัวทองหรือว่าถนน อ่า สุพรรณบุรีเพิ่นว่าปาตรงไปเป็นถนนหมายเลขเก้าเนาะพี่น้องเนาะ นี่ปอ โต ถือว่ารถหนาแน่นเด้อครับถนนเส้นนี้พี่น้องเอ้ย นี่ยังมีทางอ่าอันนี้คือจะเป็นสะพานข้ามแยกเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นตัดลงมาเส้นนี้ พูนพูนทางพี่พี่น้องเอ้ย เอาบ่ไกลครับตรงต่อไปเนาะพี่น้องเนาะอีกประมาณสิบสี่กิโลบ่ไกลถึงจุดหมายปลายทางเนาะพี่น้องเนาะ ปาโตพี่น้องเอ้ยทั้งข้างขวาบ่ไกลจะเป็นห้างอิหยังเนาะพี่น้องเนาะ บ่ไกลก็บ่ฮู้อ่านภาษาอังกฤษบ่ออกพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องเอ้ย ว้าวสุดยอดบ่พี่น้อง สุดยอดบ่สุดยอดบ่ อุ้ยอยากให้พี่น้องได้มาเห็นนำบ่าวไก่เด้พี่น้องเอ้ยอะ บ่าวไก่เฮ็ดคลิปขึ้นมานี่สร้างคลิปขึ้นมานี่เพื่อความบันเทิงเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องเอ้ยรับชมเป็นความอ่า เป็นอ่าอิหยังก็ รับชมทาง ส่องบ่าวไก่เพื่อความบันเทิงเนาะพี่น้องเนาะบ่าวไก่ก็บอกบ่ถือพี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องว้าวอยากให้มาเบิ่งความเจริญความการพัฒนาของประเทศไทยพี่น้องเอ้ยตรงนี้บ่าวไก่อยู่บนถนนหมายเลข สามเก้าศูนย์หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะหลังจากบ่าวไก่วิ่งมาจากถนนหมายเลข สามศูนย์สองแล้วก็ออกมาสู่ถนนสามศูนย์หนึ่งพี่น้องเพื่อสิวิ่งตรงไปทาง อ่าเขตเขตไทรน้อยเด้อพี่น้องเด้อเขตไทรน้อย โอ้โห พี่น้องเอ้ยนี่บ่ไกลแลนออกเลนนอกนะครับ เนาะพี่น้องเนาะแลนออกเลนนอกนี่อยู่ประมาณสามเลนเด้อพี่น้องเด้อบ่โดยบ่มีการสวนทางเนาะพี่น้องเนาะนี่สามเลนพี่น้องข้างในก็สิเป็นสามเลนพี่น้องข้างนอกข้างในก็สิเป็นสามเลน สาม สามเป็นเก้า เก้าสามเก้าสิบ แปด โอ้ถนนยี่สิบกว่าเลนพี่น้องแม่นบ่เนาะพี่น้องเนาะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองถนนสิบสองเลนเด้อพี่น้องเด้อฝั่งนี่สามฝั่งนั้นสามฝั่งนั้นอีกสามแต่ก็ฝั่งขวามือบ่ไกลอีกสามพี่น้องว้าวพี่น้องถนนสิบสองเลนโอ้โห ไปไปรับส้มน้ำบ่ไก่ต่อเลยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวจะหอดจุดหมายปลายทางเดี๋ยวไปจบคลิปให้อยู่พุ่นเด้อพี่น้องเด้อ อ่าพี่น้องเอ้ยบ่ไก่มาฮอดเด้อพี่น้องเด้อมาฮอดแล้วเขตไทรน้อยอำเภอไทรน้อยชิดซ้ายเพิ่นว่าหมายเลขสามสองหนึ่งห้าพี่น้องเอ้ยโอ้พี่น้องเอ้ยที่ว่าถนนเส้นนี้บ่าวไก่เห็นแล้วบ่าวไก่ตื่นตาตื่นใจแฮงขนาดพี่น้องเอ้ยบ่คิดว่าถนนประเทศไทยสิมีฮอด สิบอ่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบสองเลนพี่น้องเอ้ยโอ้โหสมาสุดยอดอลังการงานสร้างพี่น้องเอ้ยตรงไปพุ่นเป็นสุพรรณบุรีปทุมธานีบางปะอินบ่ไกลสิออกไปที่อ่าอำเภอไทรน้อยเนาะพี่น้องเนาะอำเภอไทรน้อยป้า ตกพี่น้องเอ้ยเอ้าสำหรับคลิปนี้บ่ไกลขอฝากกันเด้อพี่น้องเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนาะพี่น้องเนาะเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้บ่ไกลเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้บ่ไกลสิอวยลาพาจากไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อสนับอย่าลืมสนับสนุนบ่าวไก่โดยบ่กดข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนสีดำๆน้อยๆน้อยๆอย่างพี่น้องเพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของบ่าวไก่เนาะพี่น้องเนาะเอ้าบ่าวไก่สิบ่เว้าหลายใหญ่ห่างเด้อพี่น้องเพิ่นสิรำคาญบ่าวไก่เอาเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวไก่ก็สิลาไปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ อ่าสวัสดีครับสบายดี